ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ก็ลองดู ด้วยตัวเอง
ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลง แม้แต่ยาเชื้อราก็ไม่ต้องฉีด
เฮ้ย
มันล่นระยะทางการเก็บเกี่ยวให้เร็วขึ้นอย่างน้อยห้าถึงเจ็ด
นั่นไง
วัน
สามวันเก็บครั้งหนึ่งสามวันครั้งสามวันครั้งสามวันหมื่นสามวันหมื่นกว่าบาทอยู่ประมาณนั้น
อ๋อ หุย
พอมาใช้เขียวขจีเกิดอาการติดใจครับ ข้าวจะเปลี่ยนแปลง จะโตเร็ว ต้นอวบ
ครับ
ใบจะหนาใหญ่ฝ่าปกติ
ครับ
แมลงก็จะไม่รบกวน หนอนม้วนใบนี่ไม่มีเลย
นั่นไง
ชุดเดียวพันกว่าบาท
กี่พัน
สิบไร่ไม่หมดชุดด้วย
โอ้โห
แค่
คุณผู้ชม
แค่ไม่ถึงพัน เอ้ยแค่พันหนึ่งโดยประมาณ
เอ้ย พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทประมาณนี้
ครับ ผมว่าสิบไร่เนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบสองเกวียนแน่นอน
สิบสองแล้ว
พอใช้เขียวขจีนาโนแล้วคือเขาจะสูงท่วมหัวมองลำต้นเขาสมบูรณ์ไง
อ่า อือฮึ
ใบดียอดอวบงามคนแถวนี้เขาก็งง
เออ
เก็บมะเขือเทศห้าม้วนนะเก็บได้ตันห้าเป็นไปได้ไงวะ
เออ
ตกใจแต่ผมทดสอบเขียวขจีนาโน
เป็นไง
ว่าเราไม่ต้องไถปลูกเลย
เออ
ผิวเขาจะเหงามัน
อืม
เนื้อเขาจะหนาแน่นน้ำหนักดีผลผืลิตดีลำต้นก็สวยลำต้นก็อวบใหญ่ไม่แคะไม่แกร่นเทาทรงคะแนงดี
อืม อ ม อืม อือฮึ ครับ คือดูดีเลย
อ่าดูดีอยากให้หันมาใช้เขียวขจีนาโนดูบ้าง
ถ้าอยากเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนได้จริง ต้องลองเขียวขจีตัวท็อป นวัตกรรมขั้นท็อป ที่นี่ที่เดียว เม็ดใหญ่กว่า คุ้มค่าสุดๆ โปรโมชั่นซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เขียวขจีตัวท็อป หนึ่ง แพ็ค ยี่สิบ เม็ด ปกติราคา สี่พัน บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แถมฟรีไปเลย เขียวขจีชนิดน้ำ หนึ่ง แกลลอน มูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า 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 ศูนย์ แปด สอง หก หก สอง หก สี่ หก ห้า หรือ ไลน์ แอด เกษตรกรีน